วันนี้เราจะมาทำปลาร้าลอยกันนะคะ ปลาร้าลอย หลนปลาร้าหรือปลาร้าทรงเครื่องแล้วแต่จะเรียกกันนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ก็จะมี ปลาดุก นะคะ ปลาดุกสองตัว วันนี้เราจะใช้น้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นของไม้นะคะ แล้วก็มีกะทิกล่องนะคะ มีหน่อไม้ หน่อไม้วันนี้ได้เป็นหน่อไม้สดนะคะ ต้มมาแล้วเรียบร้อย มะเขือเปาะ หอมแดง แล้วก็จะมี ข่าซอย ต้น อ่า ข่าซอย ตะไคร้ซอย อ่า ใบมะกรูดฉีก กระชายซอยนะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็จะมี พริกสามสีนะคะ พริกสามสีวันนี้เราเพิ่มพริกจินดาแดงเข้าไปเพื่อความแซ่บนะคะ แล้วก็ จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไว้ตัดรสเนาะ โอเค เครื่องปรุงพร้อม เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อให้น้ำเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาปลาดุกที่เราเอาไปล้างน้ำส้มสายชูไว้แล้วนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยเครื่องนะคะ ที่เราเตรียมไว้ สมุนไพร หอมๆต่างๆนะคะ เทลงไปเลย ในระหว่างนี้ถ้ามันมีฟองดำๆนะคะ ลอยขึ้นมาเป็นฟองเลือด ของปลานะคะ เราก็หมั่นช้อนออกนะคะ เดี๋ยวเรา รอให้เขาเดือดอีกทีนะคะ พอเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่หอมแดงค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวเราเทไปสักครึ่งขวดก่อนนะคะ เดี๋ยว ค่อยชิมเอาว่า เค็มหรือไม่เค็มอะไรยังไงนะคะ แล้วปรุงรสตามนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกทีหนึ่งค่ะ ตามด้วยกะทิค่ะ วันนี้เราใช้กะทิกล่องนะคะ ครึ่งกิโล เราก็ใส่กะทิลงไปหมดกล่องเลย ที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาหน่อไม้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตามลงไปเลย ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ ประประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมเอา โอเค เปรี้ยวหวานมันเค็มไม่ค่อยว่ากัน เออ เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ หม้อโตไม่ทันนะคะ ก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนไซส์หม้อนะคะ ให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวมารอให้เดือดอีกทีแล้วกันค่ะ เดือดแล้วเราก็ใส่พริกลงไปเลยนะคะ พริกสามสีของเรา ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกพักหนึ่งนะคะ ให้พอมะเขือสุกก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ปลาร้าทรงเครื่องของเรานะคะ เมื่อกี้เราตัดรสด้วยมะขามเปียกไปแล้วนะคะ ก็ชิมเอานะคะ ชิมรสเอา ชิมรสตามชอบเลยนะคะ ให้เค็มนำนะคะ เค็มนำหวานตามนิดนึงค่ะ ก็เดือดอีกรอบแล้วนะคะ เราก็เอาต้นหอมผักชีนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ปลาร้าลอย ปลาร้าทรงเครื่อง หลนปลาร้าแล้วแต่จะเรียกนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็คนให้ต้นหอมผักชีเขาสลดสลดนิดนึงนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ เราก็มาตักปลาร้าของเรานะคะ ใส่ถ้วยเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราเอา ส่วนอื่นลองก่อนนะคะปลาดุกเราจะได้โดดเด่น โอเคค่ะ เราก็ตักเนื้อปลาดุกนะคะ วางจัดเรียงให้สวยงามเลยค่ะ วันนี้ได้ปลาดุกมาตัวน้อยไปหน่อยค่ะ ถ้าได้ชิ้นใหญ่ๆโตๆแล้วมันจะสวยมาก ปลาดุกตัวเล็กไปหน่อยหนึ่งแต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดให้เสร็จก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลาร้าทรงเครื่องของเราวันนี้นะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบัมกุ๊กกิ้งด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปดีๆ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆอีกนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ